คลังสมบัติแม่ตั๊กกระแทกตาสุดๆ แถมเคยบอกตั๊กอยากรวยบ้าเงินบ้ากิเลส กระแทกตาสุดๆ เปิดคลังสมบัติแม่ตั๊กกรกนกอู้ฟู่ทั้งนาฬิกาหรูรถสปอร์ต กระเป๋าแบรนด์เนม อสังหาริมทรัพย์ ที่ดิน กรณีของแม่ตั๊กยังเป็นที่พูดถึงอย่างต่อเนื่อง ซึ่งในเที่ยงวันทันเหตุการณ์ได้รายงานว่า ในอดีตแม่ตั๊กกรกนกเคยไลฟ์อธิบายถึงเรื่องเงินทองของตัวเองเอาไว้ว่า ตั๊กอยากรวย ตั๊กบ้าเงิน ตั๊กบ้ากิเลส ตั๊กบ้าซื้อรถ ตั๊กบ้าการเก็บอสังหา ตั๊กบ้ากระเป๋าใบละ10 ล้าน ตั๊กไม่หมด passion ในตัวเอง อีกทั้งเธอยังบอกอีกว่าตั๊กเที่ยวได้2 วัน แล้วก็ต้องรีบกลับมาทำงาน เพราะเงินทำให้ชีวิตสุขสบาย เลี้ยงแม่ เลี้ยงลูกน้องเดือนละ 600,000 บาท ซึ่งทางรายการยังได้ย้อนอดีตในสิ่งที่แม่ตั๊กเคยลงคลิปเกี่ยวกับทรัพย์สินว่าเธอมีนาฬิกาหรูราคาเรือนละ 19 ล้าน 12 ล้าน 10 ล้าน และ 2.6 ล้าน รวมแล้วขั้นต่ำ 40 ล้านบาท แถมยังมีรถหรูทั้งหมด 9 คัน มูลค่ามากกว่า 100 ล้านบาท ยี่ห้อปอร์เช่ เล็กซัส มัสแตง แมคคาเรน เฟอร์รารี่ รวมถึงกระเป๋าแบรนด์เนม เฮอร์เมส ใบละ 10 ล้าน หลุยส์วิตตอง กระเป๋าทองคำ แม้กระทั่งอสังหาริมทรัพย์ บริษัทที่ดินอีกมากมาย เกี่ยวกับเรื่องนี้ ณวัฒน์ อิศรไกรศีลได้พูดในรายการโหนกระแสว่า อีกหนึ่งหน่วยงานที่ควรต้องเข้ามาตรวจสอบเคสแม่ตั๊กก็คือสรรพากร เพราะจากรายงานการเงินของเขา 5 ปีกำไร 14 ล้าน แล้วเขาเอาเงินที่ไหนมาซื้อรถหรูเยอะแยะมากมายขนาดนี้ แล้วนาฬิกาหรูแต่ละเรือน เรือนเป็นล้านๆ เขาเอาเงินมาจากไหน ตัวเขาเองก็ไม่ได้ร่ำรวยสมบัติมาจากไหน เพราะฉะนั้นมันต้องไปตรวจสอบว่ารายงานการเงินมันผิดปกติไหม แล้วการที่เขาทำธุรกิจออกหน้าอะไรต่างๆ แต่กลับไม่มีชื่ออยู่ในบริษัทเลย มันไม่แปลกหรือ มันมีความไม่ชอบมาพากลอะไรหรือไม่ ก็ขอสะกิดไปถึงสรรพากรว่ามันน่าจะไปตรวจสอบเคสนี้ด้วย